สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะหมวยลี่จัดเตรียมรถนะคะคันพิเศษพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ อยู่กับคันนี้เลยนะคะกับ Ford NextGenRanger กระบะยกสูง 4 ประตูรุ่น XLS นะคะ พร้อมกับชุดแต่ง Hamer แบบนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกัน 2 สีเท่านั้นค่ะ มีสีขาวและสีดำนะคะ ที่มีชุดแต่ง Hamer แบบนี้ในราคา 99,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ดาวน์ 25%ขึ้นไปรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 0%ผ่อนนาน 48 งวดค่ะ หรือเน้นเป็นส่วนลดนะคะ ก็ลดไปเลยค่ะ 100,000 บาทนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ รับส่วนลด 100,000 บาทไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยปกติตามหน้าตารางค่ะ หรือลูกค้านะคะซื้อสดนะคะตัดสดนะคะ สามารถลดได้อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะนะคะโปรโมชั่นแบบไหนที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ สีที่นำมารีวิวค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวหมวยลี่จะพาไปรับชมกันค่ะว่าเจ้ารุ่น XLS X Hamer รุ่นนี้นะคะ มีแต่งอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็หล่อยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ จากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะรุ่น XLS X Hamer นะคะ พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้หล่อๆค่ะ ราคาค่าตัวพี่เขานะคะอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ รับ พิเศษส่วนลดอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ หรือคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นดาวน์ 25%ขึ้นไปรับดอกเบี้ยพิเศษ 0%ก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะว่าชอบโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ มีโปรโมชั่นหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้ Ford NextGenRanger XLS X Hamer นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีกันทั้งหมด 2 สีเท่านั้นค่ะ เป็นสีดำและสีขาวแบบนี้นะคะ สีที่นำมารีวิววันนี้แน่นอนค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถเลยค่ะ ซึ่ง สำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าเขาค่ะจะติดตั้งเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ของแท้จาก Hamer เลยนะคะ มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นนะ สั่งติดแยกไม่ได้เลยนะ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทาแลมโบค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะตัดกับตัวรถได้อย่างดูหล่อมากๆนะคะ สีเขาค่อนข้างที่จะคมชัดมากๆนะคะ สีสดจริงๆค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะ FORD นะคะแล้วก็ตรงกระจังหน้านะคะเขาจะตัดกับ รูระบายความร้อนแบบนี้สีดำนะคะ เป็นรวงผึ้งแบบนี้เลยค่ะนะคะทำให้ด้านหน้าดูดุดันแล้วก็บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับในรุ่นนี้นะคะ XLS X Hammer ค่ะ เราจะมีการติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger แบบนี้ตรงฝากระโปรงด้วยนะคะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นตัว Ford Ranger XLS เลยนะคะ คือไฟหน้า LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ไฟหน้า C-Cam LED นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Next Gen ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ เรียบร้อยแล้วตรงไฟตัดหมอกจะตกแต่งเป็นสีโครเมียมรูปตัว C รับกับไฟหน้า C-Cam ได้อย่างหล่อมากๆเลยนะคะ อันนี้แค่ภายหน้านะคะ แค่ข้างหน้าตัวรถเท่านั้นนะคะ ดูดุดันแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่ด้านบน ของตัวรถกันนะ ตัวนี้จะเป็น rack หลังคาค่ะ คุณลูกค้าคะของ Hamer นะคะ แข็งแรงคงทนใช้งานได้จริงนะคะ ติดออกมาแล้วใช้งานได้จริงไม่พอ ยังทำให้ตัวรถนะคะ ดูหล่อเท่มากกว่าเดิมด้วยนะคะ rack หลังคาเขานะคะแล้วจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Hamer แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วชุดแต่งของเขานะคะ อยู่ประมาณ 50,000 เลยนะ แต่วันนี้พิเศษให้เลยค่ะ ในราคาตัวรถเพียงแค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านข้างกันต่อนะคะ ที่คิ้วซุ้มล้อเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบโป่งขนาดใหญ่นะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูบึกบึนดูดุดันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ที่ติดคู่มาจากตัว X Hammer นะคะ จะมี เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนี้นะคะ ลูกค้านำไปเปลี่ยนล้อแต่งล้อซิ่งได้เลยนะ แค่ใส่ล้อซิ่งอะค่ะ ก็คือรถคันนี้พร้อมทุกอย่างแล้วคันนี้คือเต็มทุกอย่างแล้ว ใส่ล้ออย่างเดียวนะคะ ดูหล่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมด้านหลังกันต่อนะคะ ที่ติดคู่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นของ XLS X Hammer รุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะมาพร้อมกับ roll bar นะคะ roll bar ทรงสไตล์นี้ มีแค่ในรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ กับ roll bar Hamer นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ทรงเขาจะดูหล่อบึกบึนมากนะคะ มีสลักคำว่า Hamer ติดไปด้วยนะคะ แข็งแรงแล้วก็ดูเท่มากๆนะคะสำหรับ roll bar ด้านท้ายของเขาค่ะ นี่ค่ะรุ่นนี้เรียกได้ว่าดุดันแล้วหล่อทุกมุมหล่อทุกจุดเลยนะคะสำหรับรุ่น Ford XLS X Hamer รุ่นนี้นะคะ นี่ roll bar นะคะ ที่ติดเพิ่มขึ้นมาค่ะ rack หลังคานะคะ ราวหลังคานะคะ ของรุ่น X Hamer นะคะ ของแท้เลยค่ะ แล้วก็ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะมีทั้งตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger และกระจังหน้า FORD แบบนี้ค่ะ สิ่งที่ติดเพิ่มขึ้นมานะคะ ในราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะว่า สิ่งที่ได้มานะคะออปชันอื่นๆ ที่ติดมากับตัวรุ่น XLS มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะ ไฟหน้า C cam ไฟหน้า C cam LED นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ดูหล่อๆเลยนะคะคันนี้นะ กระบะยกสูง 4 ประตูค่ะ พร้อมชุดแต่ง X Hamer ตัวนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์รับส่วนลดอยู่ที่ 100,000 บาท หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%ก็ได้สำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ 25%ขึ้นไปนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ 0%ผ่อนนาน 48 งวดค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ วันนี้จัดส่วนลดให้อยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ รับส่วนลดอยู่ที่ 50,000 บาทเลยนะคะ สนใจก็สามารถทักหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0944968939 หรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ